สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณสูตรหวยก่อนออกนะคะ กับเลขสามตัวตรง สูตรง่ายๆนะคะ สูตรนะคะก็จะแบ่งเป็นสามสูตรย่อยๆด้วยกัน สูตรแรกก็จะเป็นสิบบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่าง บวกหลักหมื่นสามครั้ง และบวกสองคงที่ค่ะ สูตรที่สองนะคะจะเป็นหน่วยบนบวกหลักแสนสี่ครั้ง และบวกสองคงที่ค่ะ สูตรที่สามหน่วยบนบวกหลักร้อยสองครั้ง บวกสิบล่าง บวกหลักพันสองครั้ง และบวกสามคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณงวดที่ผ่านมากันก่อนเลยนะคะ ก็คำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น เก้า บวกแปด บวกสี่ บวกศูนย์ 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 และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ ยี่สิบสาม ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ สูตรที่สองนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ บวกหนึ่ง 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 และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบ ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขศูนย์ สูตรที่สามก็จะได้เป็น สี่ บวกเก้า บวกเก้า บวกแปด บวกศูนย์ บวกศูนย์ และบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สามสิบสาม ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ และเลขเด็ดนะคะ สามตัวตรงในงวดที่ผ่านมาที่เราได้นั่นคือ สามศูนย์สาม ค่ะ ก็เป็นเลขที่เข้าเต็มๆเลยนะคะ ในงวดที่ผ่านมาเอาละค่ะ เรามาคำนวณ สาม ตัวตรงในงวดที่ สามสิบ ธันวาคมกันเลยค่ะ ก็คำนวณตามสูตรเหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ บวกเจ็ด บวกศูนย์ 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 และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ เก้า ค่ะ สูตรที่สองนะคะ ก็จะได้เป็น สาม บวกสอง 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 และบวกสองคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เท่ากับ สิบสาม ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ และสูตรที่สามนะคะ ก็จะได้เป็น สาม บวกสาม บวกสาม บวกเจ็ด บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง และบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ใช้แค่เลขหน่วยนะคะ ก็จะได้เป็นเลขหนึ่งค่ะ และเลขเด็ด สามสิบ ธันวาคมที่เราคำนวณได้นะคะ นั่นคือ เก้าสามหนึ่ง ค่ะ แต่ถ้าใครนะคะอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่ม ก็จะได้เป็น หนึ่งสามเก้า สามหนึ่งเก้า สามเก้าหนึ่ง และ หนึ่งเก้าสาม ค่ะ รอผลนะคะในวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ค่ะ ตัวเลขที่เราให้ไปนะคะ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆ กับช่องงวดนี้รวย